สวัสดีครับวันนี้ผมพาไปชมรถเข้าใหม่นะครับ Triumph Street Twin 900 สีดำนะครับ แต่งหล่อๆเลยนะฮะคันนี้ เดี๋ยวเรารอราคาก่อนนะครับคันนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับ สภาพสวยมากนะฮะคันนี้แต่งเต็มเลย มาดูเลขไมล์ก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะฮะ วิ่งมา 15,000 โลนะฮะ 15,000 โล คันนี้เป็นรถปี 16.2017 นะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆนะครับ ตัวนี้ มาดูที่ของแต่งกันบ้างนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวครอบไฟหน้าจากเดียโบนะฮะ กระจกแต่งนะครับ นี่ก็เป็นชุดไฟเลี้ยวแต่งนะฮะ มีชุด crash bar นะครับ แล้วก็มีเบาะหลังแต่งนะฮะ พร้อมที่วางของ rack หลังนะฮะ แล้วก็ตัวบังโคลนหลังแต่งนะครับ ที่ติดป้ายทะเบียนด้านข้างนะฮะ แล้วก็มีชุดท่อแต่งนะครับ เสียงทุ้มๆลั่นๆเลยนะฮะ ใครสนใจติดต่อที่เซลตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ